โอเคครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องการเยี่ยมบ้านการบ่เยี่ยมบ้านเนาะครับเนาะเออว่า มันมีผลดีผลเสียแนวใดเนาะครับเนาะการเยี่ยมบ้านบ่เยี่ยมบ้านมันก็บ่มีไผถูกไผผิดหรอกครับพี่น้องเออมันก็มีข้อดีข้อเสียคือกันเนาะครับเนาะสิเว้าให้แจ้งๆเลยเด้อครับ การเยี่ยมบ้านนี่เออใช้ได้กับเอ่อ creator มือใหม่ที่ว่าผู้ติดตามหลักพันเนาะครับเนาะเออการบ่เยี่ยมบ้านนี่ใช้ได้กับ creator เออช่องใหญ่ๆผู้เขามีผู้ติดตามเออหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนี่ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเอ่อข้อดีข้อเสียของการเยี่ยมบ้านแล้วก็การบ่เยี่ยมบ้านเนาะครับเนาะเออว่ามีข้อดีข้อเสียแนวใดเดี๋ยวสิเว้าเรื่องข้อดีของการเยี่ยมบ้านก่อนเนาะครับเนาะเออข้อดีของการเยี่ยมบ้านนี่ก็คือใช้ได้กับ creator มือใหม่เนาะครับเนาะที่ว่าเอ่อผู้ติดตามยังบ่ทันหลายเนาะครับเนาะเออมันสิเฮ็ดให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับหมู่เพื่อนผู้ติดตามเราเออในแต่ละมื้อละมื้อเนาะครับเนาะเว้าง่ายๆก็คือเออเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอะนะครับผมเยี่ยมบ้านเออคอมเมนต์เออช่วยกันหั้นนะครับเว้าเว้าง่ายๆว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะเออบัดนี้สิมาเว้าเรื่องผลเสียของการเยี่ยมบ้านเนาะครับเนาะข้อเสียของมันเนาะครับเนาะข้อเสียของการเยี่ยมบ้านนี่ก็คือหนึ่งมาสิเฮ็ดให้ถูกจำกัดเออถ้าเราไปดู๋ๆไปบ่อยๆไปเกินกว่ากำหนดเนาะครับเนาะมันก็สิเฮ็ดให้เราถูกจำกัดเอ่อจำกัดการคอมเมนต์เนาะครับเนาะเออหลังจากถูกจำกัดแล้วสิถูกระงับร้อยแปดสิบวันเด้อบัดนี้ <laughs> หลังจากที่ว่าโดนบ่อยๆเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือข้อเสียของมันเนาะครับเนาะบัดนี้สิมาเว้าเรื่องการเอ่อที่ว่าบ่ไปเยี่ยมบ้านบ่มีปฏิสัมพันธ์เนาะครับเนาะเออหลายคนก็เว้าเรื่องนี้บางคนก็บ่เข้าใจเนาะครับเนาะขอยกตัวอย่างเนาะครับเนาะคือช่องของของข้อยนี่ครับผมเอ่อผู้ติดตามห้าหมื่นหรือว่าอีกช่องหนึ่งก็ผู้ติดตามหมื่นกว่านี่ที่ผมเอาขึ้นให้เบิ่งตอนนั้นเนาะครับเนาะเออแน่นอนนะครับผู้ติดตามหลายเออระดับห้าหมื่นระดับแสนระดับล้านจั่งซี้นี่เออเราบ่จำเป็นต้องไปหาเยี่ยมบ้านเออคนอื่นก็ได้ครับผมเพราะว่าเราลงวิดีโอลงรูปไปเนาะครับเนาะเออแป๊บเดียวนี่มันก็ขึ้นแล้ววิวนี่หลักหมื่นหลักแสนนะครับผมเพราะว่าผู้ติดตามเราหลายอยู่แล้วเนาะครับเนาะเออเราสิไปเยี่ยมบ้านหรือว่าไปกดคอมเมนต์หลายนี่มันก็บ่ไหวดอกครับผมเพราะว่ามันเกินขอบเขตเนาะครับเนาะเออเพราะว่าผู้ติดตามเราหลายอยู่แล้วครับผมอืมเพราะว่าข้อยก็เคยเฮ็ดมาแล้วครับผมเพราะว่าลงคลิปไว้ก็ปะก็ปะก็ยอดวิวมันก็ขึ้นเองครับผมเพราะว่าผู้ติดตามเราหลายอยู่แล้วเนาะครับเนาะเออเพราะว่าเอ่อยอดวิวเรามันดีมีผู้ติดตาม บอกง่ายๆก็คือผู้ติดตามที่มาติดตามเฮาที่มาเบิ่งคลิปเฮานี่เนาะครับเนาะ เออก็คือผู้ติดตามที่เขามักในคอนเทนต์มักในโตเฮา เออเขาติดตามโดยสมัครใจเนาะครับเนาะเออโดยโดยที่ว่าไปแลกเปลี่ยนเออ แลกเปลี่ยนคอมเมนต์แลกเปลี่ยน ติดตามกันเนาะครับเนาะ เออเพราะว่า เฮาช่องใหญ่สมมุติว่าช่องใหญ่เขามักในคอนเทนต์เฮาเขาก็สิกดติดตามเฮาโดยสมัครใจ แน่นอนอยู่แล้วเขามักเฮาเขาก็ต้องเบิ่งเฮาเนาะครับเนาะเออกดไลค์คอมเมนต์ให้เฮา เออเพราะว่า เออเฮามันบอกง่ายๆว่าเฮาแก่ประสบการณ์แล้วครับผมช่องเฮาใหญ่แล้วผู้ติดตามเขาเออมักชื่นชอบคลิปเฮาอยู่อยู่แล้วเนาะครับเนาะเขาก็กดติดตามเฮาเนาะครับเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับผมการ เยี่ยมบ้านบ่เยี่ยมบ้านมีปฏิสัมพันธ์เนาะครับเนาะมันก็บ่มีไผถูกไผผิดหรอกครับผม เออแต่ว่าก็ เฮ็ดเอาเนาะครับเนาะแบบใดแบบใดก็ เออบ่ไปบ่หรือไปก็แล้วแต่เราเนาะครับเนาะเออถ้าว่าเราเออ มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีมี เอ่อมิตรภาพที่ดีต่อกันเราก็ไปเยี่ยมบ้านเออเพื่อนฝูงในเฟซเราเนาะครับเนาะถ้าว่าเออเราบ่ได้สนใจอิหยังผู้ใด เออลงคลิปไปแล้วก็ไผสิคอมเมนต์อิหยังก็อย่าเราก็เออแนวนั้นก็ได้ครับผม เออนี่แล้วแต่เราเนาะครับเนาะ